สองคนนี้จะเป็นคณะ
มูลนิธิ ศ.อ.ศ.อ.และชมรม ศ.อ.ศ.อ.ร่วมกับสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และชมรมผู้สูงอายุ กศน.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จัดพิธีมอบไม้เท้าสีขาว ให้แก่สมาคมผู้พิการทางสายตาแห่งประเทศไทย วันที่ 14 พฤษภาคม 2568 เวลา 11 นาฬิกา ที่ห้องประชุมชัยบุรี สถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุบลราชธานี มูลนิธิ ศ.อ.ศ.อ.และชมรม ศ.อ.ศ.อ.ร่วมกับสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และชมรมผู้สูงอายุ กศน.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จัดพิธีมอบไม้เท้าสีขาวให้แก่สมาคมผู้พิการทางสายตาแห่งประเทศไทย เนื่องในวันครบรอบ 71 ปี แห่งการสถาปนา ศ.อ.ศ.อ.โดยมีนายบุญทัน ฉลวยศรี อดีตผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ศ.อ.ศ.อ. พร้อมด้วยนายแพทย์วณิช เลาหพันธ์ ประธานที่ปรึกษามูลนิธิ ศ.อ.ศ.อ. และชมรม ศ.อ.ศ.อ. และอดีตผู้บริหารข้าราชการบำนาญสังกัดศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าร่วมพิธี และรับชมการแสดงระบำนพรัตน์ของชมรมผู้สูงอายุ กศน.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เนื่องด้วยมูลนิธิและชมรม ศ.อ.ศ.อ. ทราบข่าวการประชาสัมพันธ์ขอรับบริจาคไม้เท้าขาวให้กับคนตาบอดที่ยังขาดแคลน ว่าปัจจุบันคนตาบอดในประเทศไทยที่ขาดแคลนไม้เท้าขาวมีประมาณ 200,000 คน คนตาบอดเหล่านี้ดำเนินชีวิตประจำวันค่อนข้างลำบาก ขาดความมั่นใจ และรู้สึกไม่ปลอดภัยในการเดินทาง มูลนิธิเห็นว่าการเข้าร่วมโครงการบริจาคไม้เท้าขาวนี้เป็นกิจกรรมที่ดี และเป็นกุศลอย่างยิ่ง จึงได้ระดมเงินสนับสนุนจากชมรมผู้สูงอายุ และชมรมต่างๆในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ตลอดจนผู้มีจิตศรัทธาจากสมาชิก ศ.อ.ศ.อ. รวบรวมได้เป็นจำนวนเงิน 120,000 บาท ซื้อไม้เท้าขาวได้ 200 อัน อาจารย์หมอนายแพทย์วณิช เลาหพันธ์ ประธานที่ปรึกษา เป็นผู้แทนมอบเงินจำนวนดังกล่าวให้กับคุณชมพูนุช แสนใจวุฒิ ผู้อำนวยการศูนย์บริการคนพิการทั่วไป สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย สาขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง เป็นผู้แทนในการรับมอบ ในวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 ซึ่งตรงกับวันครบรอบ 71 ปี แห่งการสถาปนา ศ.อ.ศ.อ. จังหวัดอุบลราชธานี กิจกรรมนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ช่วยคนตาบอดให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข และการทำกิจกรรมดีๆแบบนี้จะเป็นแรงผลักดันให้ผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญเพื่อคนตาบอด และขยายผลให้โครงการบริจาคไม้เท้าขาวประสบความสำเร็จลุล่วงในเร็ววัน
ต้นนะคะ แล้ว ที่มาของโครงการนี้ก็สืบเนื่องมาจากคุณพ่อนะคะท่านจะดูทีวีดูข่าวทุกเช้าเลยวันหนึ่งก็ไปเจอข่าวประชาสัมพันธ์เพราะฉะนั้นในการดำเนินชีวิตของพวกเขาเนี่ยก็ค่อนข้างลำบากแล้วก็ไม่ขอคำแนะนำขอความเห็นทั้งสามท่าน